อ่ะสวีเดสสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับ Kotom Channel นะครับวันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมอยู่ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผม Ragnarok Immortal Love นะผมมาเห็นไหมฮะเห็นข้างหลังผมไหมฮะ เห็นมังกรนั่นไหมฮะ ตัวใหญ่ๆสูงๆนะครับผมมากันแล้วนะครับผมวาตารุนะฮะ อ่าวาตารุนะเทพบุตรสองโลกนะผมมาแล้วนะฮะนี่นะฮะ อันนี้ก็จะมี quest ต่างๆมากมายนะผม อ่าแต่วันนี้เราจะมาเปิดกาชานะผมวันนี้กาชาล้นเหลือนะฮะเสียตังค์อีกแล้วนะฮะแต่วาตารุนี่ผมต้องเอาแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อนเลยดีกว่านะผมนี่อันนี้เดี๋ยวอย่าลืมมากดกันนะเพื่อนนะเอาให้ครบนะมาเช็คชื่อนะผม login เช็คชื่อนะ เนี่ยพอถึงอันสุดท้ายจะได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะผมหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะอย่างแจ๋วนะ เฮ้ยจะมีอะไรเนี่ยเฮ้ยมีอันนี้มาด้วยว่ะเพื่อน จิ๊กซอว์มาแล้วนะจิ๊กซอว์ ได้เหรียญเปิดวาตารุนะผม ได้ดอกม่วง เนี่ยได้การ์ดวาตารุนะผมเมื่อทำครบอ๋อปลดล็อก เอ็ม เอ ที เค ด้วยอ่ะอย่างเด็ดนะครับผมพลัง พลังทั้งหมดอันนี้น่าจะเป็นออสตัดนะผมออสตัดสอง damage โจมตีทั่วไปบวกสองนะครับผมใส่หมวกนะ มาเดี๋ยวเรามาลองดู quest แรกกันก่อนเลยดีกว่านะผมดู quest แรกก่อนเลยมีอะไรมาใหม่ อันนี้อันนี้ยังซื้อได้ไหมเนี่ย อ๋อนู้นคำทำนายนะผม อันนี้เราซื้อหมดแล้วนะ บายไปดูคำทำนายก่อนเลยนะฮะเพื่อนๆอย่าลืมทำกันนะผม อย่าลืมมาทำกันนะ เดี๋ยวผมจะพาไปเปิดกาชาตู้ล่างและตู้บนนะผมอ่า บอกเลยว่าสุดนะบอกเลยว่าสุด เนี่ยฮะมันจะได้โนแลนวันละร้อยนะโนแลนวันละร้อยเลยนะเพื่อนอย่าลืมทำนะ อันนี้อะไรอันนี้กิฟเฟนไม่ใช่ เด็กสาวจากต่างโลกนี่ไงมาแล้วเนี่ย quest เด็กสาวจากต่างโลกนะผม เด็กสาวจากโลกต่างมิติอ่านยังไงจากต่างโลกวะ <laughs> โอ้ยยามเช้านะผม นี่นะฮะ quest ที่มังกรนะฮะผมมังกรยักษ์แล้วนะเนี่ยเด็กสาวจากต่างโลกโลกไม่ต่างมิตินะผมยินยอมนะผม นี่นะฮะมันก็จะมีขึ้นให้ตรงนี้นะ นี่นะวาตาลุนี่นะครับผมนี่ฮะอย่างเท่นะผม อะไรนะแบ็คแบน อยากให้ข้าทำอะไร รับปากข้าสินี่ฟังวาตาลุสถานการณ์ปัจจุบันนะผม เพื่อนๆคนไหนที่เสพเสพติดอ่าเนื้อเรื่องก็ มาบอกบอกกันได้นะผมแล้วมันก็จะให้เราไปที่เซาเกตนะผมเราไม่ต้องเดินนะเพื่อนผมแนะนำว่าเราไม่ต้องเดินนะตอนนี้เรามี warp ฟรีนะ
お客様、
<laughs> เนี่ยเรามี warp ฟรีนะเพื่อนนะช่วงนี้เขาให้
いらっしゃい
warp ฟรีนะ
喜んでお手伝いします。
เนี่ยเซาเกตไปเลย ศูนย์บาทนะ ศูนย์เซนนี่ มาแล้วนะครับ เทศกาลเสียเงินนะฮะเห็นเขาว่ากันว่าเดือนนี้จะได้ทั้งหมด หกเปอร์เซ็นต์ นะใครๆเพื่อนคนไหนที่เป็นสายเปย์ก็อย่าลืมกันนะครับผม แต่ผมก็คงเอาเท่าที่มีนะ <laughs> ผมก็คงเท่าที่มีนะผม เติมเอาแต่พอสนุกพอนะฮะผมอย่าเติมเป็นบ้าเป็นหลังนะฮะ เดี๋ยวจะเหนื่อยเรานะ ให้ตีอ่ะ เปลือง stamina อีกโอ้โห นี่ผมดอง stamina ไว้เก็บวาตารุเลยเนี่ย อะไรเยอะแยะเลยนะครับผม ทำตามมันไปเรื่อยๆนะผม ทำตามไปเรื่อยๆ อันนี้ quest วันแรกนะนี่ครับผมมันก็จะให้อันนี้มานะครับผมเนี่ยมันให้ของมาเยอะแยะเลยนะครับผม เนี่ยได้เหรียญยี่สิบเหรียญนะฮะเหรียญที่ไปเปิดตู้นะได้กล่อง ในกล่องเมื่อเขาเขียนว่าเมื่อใช้มีโอกาสได้รับมีโอกาสนะผมมีโอกาส gold medal สองอันนะผม rune สีฟ้าหนึ่งอัน หรือเปล่าใช่ Oracle Dust สี่อ่า ไอเนี่ย อันนี้อันนี้สอง แพ็คอ๋ออันนี้ไอ attribute level สองนะ Oracle Crystal Matera Fruit ก็เหมือนเดิมนะนี่เหมือนเหมือนเดิมนะ กดไปนะเนี่ยได้นี้มานะ อ่ะเราไปดูอีก quest นะผม Ghost Celebration นะผม ช่วยกาดทำความหวังของเหล่า Ghost ให้เป็นจริงนะผม เฮ้ยนี่มันมี quest วาตารุตรงนี้อีกว่ะ quest อะไรวะ สวัสดี ข้าคือ god จากเมื่อ รวบรวมอ๋ออันนี้ที่มันให้เปิด เปิดตู้ให้ครบนะผม เปิดกาชาทั้งหมดมาแล้วนะ ทั้งตู้นะครับผมเราจะได้มังกรตัวนี้ไปขี่นะฮะแต่ต้องเปิดทั้งตู้นะ <laughs> โคตรสุดยอดนะผม ถึงถ้าไม่เปิดหมดตู้นี้ไม่ได้มังกรนะเพื่อน อ่าเดี๋ยวเราไปดู quest อันนี้ก่อนหน่อยเอาไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้อะไรวะนี่นี่นี่ Ghost Ghost อยู่กลาง pond เหมือนกันนะผม เออนี่วะ เอ้มันมีหลาย quest จัง <laughs> เรื่อง quest นี่ผมนี่งงจริงนะฮะ งงมากเลยนะผมยังไม่ค่อยถนัดเรื่อง quest เลยนะ อันนี้น่าจะ quest เก่าหรือเปล่าไอกาดเนี่ย อันนี้ quest เก่านะ เค้กของลิย่านี่นะผม มาดูอันนี้ก่อนนะ ให้ทำอะไร อ้าวเสร็จแล้วเหรอ อ้าวเสร็จแล้วเหรอ อ้าวไม่เห็นมีอะไรขึ้นมาเลยอ่ะเพื่อน <laughs> อะไรอ่ะ อะไรเป็นคนยังไงกันนะคืออะไรอ่ะ อ๋อมีเค้กให้กินนั่นเองนะฮะทานเค้กนะอ๋อผมก็เซอร์นะนี่นะครับผมเราจะได้นี้นะ ไอ้บ้า มีค้อนมาให้อีกแล้วเหรอเนี่ย อ๋ออันใหม่นะเพื่อนนะอันใหม่นะเออว่ะเป็นอันใหม่ว่ะ เป็นทุบๆอันใหม่นะนี่นะผม เฮ้ยแจ๋วแจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ผมตกใจนึกว่าค้อนอันเก่านะโอ้ย นี่นะเพื่อนนะตกลงมีอันนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะไอ้ค้อนทุบๆเนี่ย แล้วก็เราก็จะได้จิ๊กซอว์หนึ่งตัวนะผม นี่ quest หมดแล้วนะเหลือเหลือ quest อันใหม่อันเดียวนะไอ้เหลือ quest อันเก่านะ ใช่ไหมอันเก่าใช่ไหม อ่าใช่ quest อันเก่าโอเคเดี๋ยวค่อยทำนะเรามาดูตู้วาตารุกันก่อนเลยดีกว่านะผม วาตารุสไตล์นะผมนี่นะฮะผม วาตารุเทพบุตรสองโลกนะผมมีอายุวันที่หนึ่งพฤศจิกาถึงวันที่สองธันวานะผมหนึ่งเดือนเต็มๆนะฮะอันนี้ของในตู้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของในตู้กันหน่อยดีกว่านะผมเนี่ยเปิดหนึ่งครั้งก็จะได้นี้เหรียญแมวหนึ่งครั้งก็ได้นี้หนึ่งอันนะแล้วก็ เนี่ยผมเปิดสิบครั้งก็จะได้ที่เปลี่ยนอาชีพวาตารุไปเลยนะครับผมเราจะตั้งเป้าไว้ที่สิบครั้งนี้นะ นี่นะผมชุดวาตารุนะครับผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะปลดล็อกนะ เนี่ย อันนี้ เอ๊ะอ๋อมันมีหลายมันมีหลายเซตนะฮะผม มีหลายเซต อันนี้ของผู้หญิงมั้ง ฟูมิโกะนะฮะ อ๋อมันเป็นหลายคนนะไอผมก็โหจำไม่ได้นะดูตั้งแต่สมัยแบบอายุยังน้อยๆนะปีนี้ก็สามสิบห้าเข้าไปแล้วนะ <laughs> โอ้โห ผมนี่ดูมานานนะครับผมนี่ริวจิคาวนะผมริวจินะฮะหมวกนะไอพวกหมวกนี้ก็ใส่ได้นะเอาไปใส่ได้นะเนี่ยเอาตัดห้านะแต่มันไม่มีรูอะเสียดายตรงนี้นะผมเนี่ยฟูมิโกะนะเป็นเซตของฟูมิโกะ เอ็ดก้านะเอ็ดก้ายูนิคอน เห็นไหม จริงๆมันดีนะถ้ามันมีรูมันจะดีมากนะผม นี่หมวกสีแดงนะ อ๋อนี่หมวกหน้าหนาวนะอินสิบนะผม ดูดิเนี่ยถ้ามันมีรูมันจะแจ่มมากนะฮะ อันนี้อะไรอ่ะหางนะหางเด็กห้าสร้างความเสียหายระยะไกล สามเปอร์เซ็นต์ นะ นี่นะผม เป็นนกหุ่นยนต์นะ อย่างเท่นะ ก็อันนี้หมวกนะ หมวกเป็นหมวกตุ๊กตานะผมวันนี้เป็นจะเป็นพวกหมวกตุ๊กตาอย่างนี้นะเกาะหัววาตารุเกาะหัวนะอันนี้เป็นปากนะฮะ ขีห้าขีดำห้านะครับผม ปากสมุดได้ เอ็ม เอ็น เค หกเนี่ยเป็นปาก อันนี้เป็นหลังนะ ค่าตัดทั้งหมดบวกสองนะไฟ เอ ที เค แปดนะครับผม เนี่ยอย่างเท่นะผม อันนี้เป็นสัตว์ขี่นะผมยานพาหนะ สัตว์ขี่นะ นี่ครับผม อ่าไม่เห็นว่ะ นี่นะเพื่อนเพื่อนต้องเปิดเนี่ยเปิดของทุกอย่างเนี่ยให้ได้นะ มันถึงจะไอ้นี่นะผม เนี่ยเท่ไหมเหมือนดราก้อนบอลเลย มันถึงจะไปปลดสัตว์เลี้ยงมังกรได้นะผม ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะผมสิบครั้งนะเอาแค่สิบครั้งพอผมเอาแค่สิบครั้งพอผมจะเอาแค่อาชีพมันนะครับผม จัดไปก่อนเลยนะครับผมไม่ต้องคิดมากนะเอาสิบครั้งพอ ที่เหลือเดี๋ยวไปตู้ล่างกันนะฮะ หนึ่งครั้งผ่านไป เปล่าไป ครั้งที่สองนะฮะครั้งที่สอง นี่โอ้โห ครั้งที่สามครับผม มาโอ้ดาบมาครับผมดาบมาครับผมโอ้ยมาแล้วครับดาบมาแล้วครับ จัดไปนะฮะ นานๆเปิดกันทีนะกาชา ให้มันได้ลุ้นอะไรอย่างนี้หน่อยฮะสี่แล้วนะครับผมห้านี่ทีที่ห้านะ ชุดมาเลยหนึ่งเปอร์ ไออาชีพวาตารุเนี่ยนะครับผมถ้าเพื่อนๆเก็บเก็บได้คลาสสี่ก่อนก่อนสิ้นเดือนนะฮะเพื่อนๆจะได้ ชุดชุดปลดล็อก เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เออ เฮ้ยเพื่อนมาดาบอันเดียวเหรอเนี่ยเหลือสามทีเองเนี่ย เฮ้ยเพื่อนโอ้โหฉาดมานะผม ฉาดของวาตารุนี่ผมไม่อยากได้นะมันมันแลกเฟย่าคอยไม่ได้นะ เอาฉาดสองมาเพื่อน แล้วเหลืออีกทีเดียวเองอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวมันจะมีแบบ อ่าการ์ดโอ้มาปากก็มา มันจะมีการ์ดฟรีมาให้ไอเหรียญฟรีพวกนี้นะฮะมันจะมีมาให้อีกนะ นี่ฮะเราได้แล้วนะวาตารุนะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนอาชีพให้ดูด้วยดีกว่านะฮะเดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้องไปเปิดตู้ล่างก่อนนะฮะกาชามันร้อนนะ <laughs> นี่ครับผมอ่ะตามนี้นะฮะตามนี้เหลือสี่ร้อยห้าสิบแมวนะ เฮ้ยได้อะไรเนี่ย อ๋อถ้ารับเหรียญครบนะผมจิ๊กซอว์ตัวที่สองเปิดไป สิบทีได้แค่นี้นะผมก็ถือว่า คงคงคง step เดิมนะ <laughs> ได้นี้นะผมเนี่ยโอ้ย เอ็ม เค หกด้วยนะผมแหมอย่างเจ๋งนะ ดาบ ฝากไป ได้ฉาดมาสองอันนะผมประสานไม่ได้นะ อันนี้นะผมรับภารกิจวาตารุเลย เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะแต่เดี๋ยวผมไปเปิดกาชาก่อนนะ เฮ้ยดูดิมีแสงอะไรรอบขาด้วยเพื่อน เป็นเพราะว่าเราไปกินเค้กมาหรือเปล่าวะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไปกินเค้กมานะ ทำไมวันนี้ผมกระตุกกระตุกวะ ผมว่าผม กระตุกกระตุกว่ะ แต่ผมไอ้นี่ก่อนดีกว่านะ ผมเอาตัวหลักไปเก็บแป๊บนึงนะ เอาตัวนี้มาดูกาชายก่อนนะ เอาตัวหลักรีแป๊บนึงนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอพากันก่อนดีกว่านะครับผมพอดีผมรีเกมตัวหลักนะไม่รู้มันเป็นไรนะสงสัยเปิดทิ้งไว้ตั้งแต่สองสามวันที่แล้วนะ <laughs> เลยกระตุกนะครับผมอ่ะนี่นะผมมาดูนะตู้ล่างนะผม ตู้กาชาเดือนพฤศจิกายนนะผม Age of Diven Divinity นะผม Divinity นะวันที่หนึ่งถึงวันที่หนึ่งนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในกันดีกว่านะผม ของข้างในนะผมนี่นะครับชิ้นแรกนะเอ้ยทำไม ไม่เหมือนกับที่เขาเอามา spoil กันเลยวะ <laughs> ผิดคาดว่ะเพื่อนเป็นส่วนหมวกนะผม ชิ้นแรกเป็นส่วนหมวกนะความโกรธของแพะภูเขาดำนะผม เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อโจมตีเป้าหมายด้วย Max เอช พี ต่ำกว่า เอช พี ของตนนะฮะ จะถูก เนี่ยอะไรเนี่ยอ๋อ ไม่ค่อยเกี่ยวกับผมเท่าไหร่วะ หางนะผมอ๋อเป็นหาง เอ็ม วี พี นะผมเนี่ยเพื่อนผมมาตามหาเซตนี้อยู่นะฮะ เป็นหาง เอ็ม วี พี นะ damage ต่อ เอ็ม วี พี และมินิ แปดเปอร์เซ็นต์ นะผมเมื่อบวกหกนะฮะ ถูก เอ็ม วี พี และมินินะฮะตีลดลงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้หางดีนะหางดี เออตอนแรกผมนึกว่าเป็นตู้ของนักเวทซะอีกนะ อันนี้เป็นตู้นี้นะโอเคเพื่อนผมตามหาตู้นี้อยู่นะ อันนี้เป็นหางนะเอ้ยหางน่ารักว่ะเออน่าได้ว่ะน่าได้ อันนี้เป็นหมวกนะหมวก โอ้โหไง แล้วก็ชิ้นที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผม status ทั้งหมดสองนะฮะโจมตีปกติ damage หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เมื่อบวกหกจะได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฟรีนะ อันนี้เป็นหมวกเหมือนกันนะ อันนี้เหมือนหมวกผู้หญิงเลย ชิ้นที่อันโอ้โหอันนี้เท่อะอันนี้เท่เป็นหลังนะเออเท่เท่อันนี้เท่ strength ห้า เอ ที เค ห้าสิบนะผม แล้วก็ชิ้นเกลือเกลือก็ดูรูปเอานะฮะเป็นปากนะ ลด damage demi-human นะผมแล้วก็อันนี้เป็นหน้ากากนะ นี่นะฮะ ตามนี้ตามนี้โอ้ตู้นี้ ไม่น่าดีเลยนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วตัวหลักผมมาแล้วเดี๋ยวไปเปิดกันหน่อยดีกว่า มาแล้วนะครับผม ตัวนี้ไม่ค่อยโดนใจผมเลยอ่ะโอ้โหผมนึกว่าจะเป็นไอ้ปาก skill damage ซะอีกนะ มาละเดี๋ยวเปิดเล็กๆน้อยๆพอดีกว่านะตัวนี้ไม่ค่อยถูกใจนะฮะ นี่นะผม ตามนี้นะฮะเปิดเล็กๆน้อยๆพอนะผมหอมปากหอมคอนะ มาหูมาดาบครับผมดาบครับผม ชิ้นที่สามจากข้างล่างนะฮะ เอ้าเขาก็มาเขานี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะผมยี่สิบสามก็เจ็ดเปอร์เซ็นต์มาแล้วนะ ผมต้องขาดอันนี้นะ เพราะว่าอันนี้มันได้ เอ ที เค หกนะ ไปดิทีที่สามไปดิ ทีที่สามไปดิ ทีที่สามมาเลยว่ะเพื่อนหนึ่งเปอร์เซ็นต์ว่ะ เฮ้ยสามทีหนึ่งเปอร์เซ็นต์มาว่ะตู้ปล่อยเลทปะเนี่ย ไอ้ยะตู้ปล่อยเลทปะเนี่ยสามทีมาสามชิ้นนะ อ้าวทีที่สี่ไปนะฮะ ทีที่สี่จัดไปนะฮะ ทีที่สี่อ้าวครบแล้วนะครับผม เอ ที เค ผมครบแล้วนะเซต เอ ที เค ทีที่ห้าครับผม จัดไปนะฮะทีที่ห้านะ มันนานๆซ้ำแล้วนะผมเริ่มซ้ำแล้วนะผมทีที่หกนะครับผม ทีที่หกครับข้างล่างมาแล้วขาดชิ้นไหนเนี่ยขาดชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะ ขาดห่างชิ้นเดียวนะทีเจ็ดนะผม เราจะเปิดแค่สิบครั้งเหมือนเหมือนตู้บนนะฮะเปิดแค่สิบครั้งนะ ทีที่แปดนะผม ทีที่แปด อ้าวซ้ำอีกแล้วนะผม <laughs> ซ้ำกับเพื่อนโอ้โห ทีเก้านะผม ซ้ำอีกแล้วนะผมมาทีสุดท้ายนะผมทีสุดท้าย เก็บเหรียญแมวไว้ทำอย่างอื่นนะฮะ เอ้าครบตู้เลยว่ะเพื่อน โอ้โห เดือนนี้มันอะไรกันครับเนี่ย ตู้ปล่อยเลทกระมัง โอ้โหสิบทีครบตู้นะฮะ สิบทีครบตู้นะครับผมพูดเลย เนี่ยผมหาง แต่ของของเดิมมันห้าเปอร์เซ็นต์นะกับแปดเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้มันได้วิ่งไวอ่ะอันนี้ได้ป้องกัน แล้วแต่คนชอบนะแต่ผมไม่ได้ตีบอสอ่ะก็ไม่รู้จะใช้หรือเปล่านะต้องดูก่อนนะ ฝากสมุดก่อนนะฮะ อ่า เอ ที เค มา เอ ที เค สิบมาเนี่ยเอ ที เค สิบ นี่ซ้ำมานี่นะครับผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหไง ของจริงว่ะเพื่อน ของจริงว่ะ อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ใช้ เผื่อได้ใช้นะ โจมตีปกติ damage หกเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้น่าจะเป็น อ่า critical นะผม ที่เหลือย่อยนะ เดี๋ยวไปปลดล็อกก่อนนะ ไป เดี๋ยวเราไปดูวาตารุกันดีกว่านะผม อันนี้มันปลดล็อกหมดแล้วใช่ไหม โอเค ปลดหมดแล้วนะ อันนี้ย่อยนะ ย่อยไป ผมจะเก็บไอ้ใบฟ้านี่เอาไว้ซ่อมนะฮะ <laughs> ผมมีหลังตะเกียงของวิสาต้องซ่อมยังไม่ได้ซ่อมเลยนะฮะ ไปเราไปดูวาตารุกันดีกว่านะผม วาตารุนะ นี่นะครับผม วาตารุนะ กดใช้เลย รับภารกิจนะผม นี่นะฮะ มันก็จะมีภารกิจขึ้นมาให้นะ เสาเกตนะผม มันให้เราไปเสาเกต ไปฮะ ไปฮะ คลิปเดียวจบทุกอย่างนะผม จัดไป นี่นะผม มันก็พอมาที่แมปมันก็จะมีจุดขึ้นให้นะผม ไปเลย นี่นะฮะ วางไว้ มังกรออกมา เจ้าคือใคร เจ้ามาจากไหน เจ้าไปไหน ให้ปัญหา ต่อ ตอนนี้ถามคำถามข้าได้แล้ว อ๋อ เจ้าคือใคร เจ้ามาจากไหน ถามทำไมวะเนี่ย เจ้าไปไหน ไม่มีปัญหา อ๋อ ต้องตอบไม่มีปัญหานะเพื่อนนะ <laughs> เอากลับ เอากลับ เอาแล้วไงต่ออ่ะ โอ้ ไปนู่นอีกนะครับผม ไปเวสเกตนะ เวสเกตไม่ใช่เวสเกตบางใหญ่นะผม ไม่ใช่เซนทรัลเวสเกตนะ <laughs> พอน อันนี้พอนเทล่าเวสเกตนะผม เออ ไม่ใช่เซนทรัลเวสเกตนะ มามา นี่นะผม ไปเลยนะฮะ ขี่หมานะ ผมยังคงขี่หมาเหมือนเดิมนะฮะ มีอะไรให้ขี่บ้างนะ เนี่ย มีหมี มีเสือ มีม้านะผม แต่ขี่หมานะ เรายังคงคอนเซปต์ใส่ของเรานั่นเองนะฮะ เฮ้ย โอ้โห หุ่นว่ะ เป็นหุ่นว่ะเพื่อน อย่างเท่อะ ริวจินมารุนะผม เออ ริวจินมารุ เดี๋ยวผมจะมารีวิววาตารุอีกทีนะฮะ ขอผมไปเก็บ job ก่อนนะ <laughs> เหมือนซามูไรนะ เออซามูไรผมก็มารีวิวให้ดูนะ พร้อมแล้ว วางไว้ เราจะต้องทำหุ่นให้มันเป็นสีหรือเปล่าวะ การตอบสนองนะครับผม โคตรเท่นะฮะ แบ็คแบนหุ่นแตกแล้วผม มาแล้วครับ สีอย่างสวย สีอย่างสวย แต่หล่อสู้ผมไม่ได้หรอกจริงๆ <laughs> แบ็คแบนผมหล่อโคตรนะฮะ นี่นะผม ดูดเราเข้าไปในหุ่นนะ ฟืดเรียบร้อยนะผม ปลดล็อกเรียบร้อยนะฮะ ถอดทุกสิ่งทุกอย่างผมออกหมดเลยนะ เฮ้ยโอ้ เนี่ยแต่ก่อนผมทำท่านี้เล่นอยู่นะตอนเป็นเด็กอะ <laughs> โคตรชอบเลยนะ อย่างชอบอะ นี่ครับผมเปลี่ยนอาชีพ ใน quest ยังไม่เสร็จอ๋อมันให้ของมาด้วย มาดูนะฮะ เสร็จยัง อันนี้คือเสร็จยังเนี่ย อันนี้เสร็จยัง เปลี่ยนอาชีพเป็นมังกรขั้นสามอ๋อนี่ขั้นสามนะฮะ เป็น วาตารุขั้นสาม ไม่มีอะไรวะ ตำนานเกี่ยวกับนักดาบ พอนเทลล่า อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นอาชีพวาตารุแล้วใช่ไหม นี่นะผมเป็นอาชีพวาตารุแล้วนะเนี่ย ซาซา วิเลอร์ซาวิเลอร์ ตัดรีหมดนะผมรีให้หมดทุกอย่างนะนี่นะผมมันจะอยู่ตรงนี้นะต่อจากซามูไรนั่นเองนะ ต่อจาก super novice ซามูไรนะครับผมจะมีแค่ อ่าเป็นคลาสที่เราอยู่เป็น high class เป็นคลาสสามแล้วก็เป็นคลาสสี่นะมีแค่นี้นะ high class เป็นริวจินเอ้ยคลาสสามเป็นริวจินมารุนะผมคลาสสี่เป็น Dragon Knight มารุนะผม อ่าเราไปดู skill กันหน่อยดีกว่านะฮะไปดู skill กันหน่อยคร่าวๆนะคร่าวๆ เออนี่นะ skill เป็นประมาณนี้นะเหมือนกับเอาพ่อค้ามาผสมนะ เนี่ยมี skill พ่อค้านะ เนี่ย skill หุ่นนะเนี่ยดูเด็ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะผมวันนี้ก็ ไม่เหลือ quest หนึ่งว่ะเดี๋ยวไปทำ quest กันนะ วันนี้ผมจะยังไม่รีวิวตัวนี้ให้ดูนะผมแค่มาเปลี่ยนอาชีพให้ดูเฉยๆนะ เดี๋ยวไว้ไปรีวิวดูเซตเต็มๆที่ คลิปของมันเลยนะฮะ อาชีพมันโดยเฉพาะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะผมให้ดูคร่าวๆเนี่ยมันมีอะไรมาให้ไม่รู้นะ ไปดูกัน มันจะเหมือนกับซามูไรนะฮะก็คือเป็นชุดนี้เลยแต่ถ้าเราเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนคอสตูมมันก็จะทับไปเลยนะฮะ อ๋อมันจะให้มาทำอาวุธนะผม ตำนานดาบนะฮะนี่นะครับผมนี่นะฮะอาวุธริวจินมารุอยู่นี่นะฮะ ใช้นี้ทำนะเนี่ย ไฟ เอ ที เค นั่นมันเป็นไฟอีกแล้วนะเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะ เหมือนไอ้ซามูไรนะฮะเป็นไฟนะ เนี่ย โอเควันนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรใหม่มา <laughs> ต้องดูให้พร้อมก่อนนะผมดูให้พร้อมก่อน มีอะไรใหม่ไหม อันนี้อะไรอ่ะ วัตถุหลอมอ๋อเป็นกล่องกล่องซื้อไอ้นี่นะผมพวก ของมาคราฟดาบนะเออพวกนี้ผมคงไม่ซื้อนะ หาเองได้นะ <laughs> เนื้อ ไม่ได้ใช้นะมีอะไรไหม ไม่มีนะผม อ๋อลืมลืมลืมกาชานะฮะกาชา กาชาเดือนนี้ได้อะไรนะฮะกดไป กดเลยนะครับผม บัตร วี ไอ พี นะฮะเดือนนี้เรามาดูกันว่าได้อะไรนะฮะ เดือนสิบเอ็ดอีกแล้วนะครับผม อ่ะเรามาดูกันครับผม บัตรพรีเมียมได้อะไรนะฮะ พรีเมียมเดือนสิบเอ็ดนะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะราคาเริ่มต้นห้าล้านนะผมกดใช้ไปเลยนี่นะผม มงกุฎมหาสมุทรนะครับผม มหาสุนทรนะเออมหาสมุทรนั่นแหละหมายว่าสมุทรนะไม่ใช่สุนทรนะ สมุทรสมุทร นี่นะผมอ่าฝากไปเลยโอเค นี่นะฮะมันก็มาปลดล็อกในนี้ด้วยนะ อันนี้หมวก นี่ไงเราได้หมวกนี้มานะเพื่อนนะที่เราเปลี่ยนอาชีพเมื่อกี้นะได้มา ฝากไปเลย เบื้องต้นก็จะคล้ายๆกับอ่า คล้ายๆกับ อันนี้ได้มาจากไหนอ่ะ เบื้องต้นจะคล้ายๆกับซามูไรนั่นแหละครับ โอเคตามนี้นะผมวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับเพื่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปหน้าเป็นคลิปวาตารุนะเดี๋ยวผมมาทำวาตารุให้ดูนะ แค่รีวิวนะผมผมไม่ได้เล่นจริงจังนะโหเพื่อนผมเล่นเสกของผมตัวเดียวก็จะไม่ไหวแล้วนะของก็ทำไม่ทันแล้วนะเออตามนี้ตามนี้ตามนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมเจอใหม่คลิปหน้านะผม ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม see you นะครับผม สวัสดีครับ